มาดูนะครับ ข้อนี้ก็เป็นแคลคูลัสนะไม่ยาก ให้ L เป็นเส้นตรงที่มีความชันเป็นลบ2สัมผัสกับพาราโบลารูปนี้ เอ๊ะ ไอพาราโบลารูปนี้ถ้าเขียนให้มันดีๆเนี่ย มันเห็นจุดยอดเลยนะเนี่ย นะคิดแบบม.3 อ่ะ จุดยอดก็อยู่ที่จุด0กับ17นี่ นะ a บวกโค้งหงาย a ลบโค้งคว่ำ กราฟก็หน้าตาประมาณนี้ นี่ นะครับ L เป็นเส้นตรงที่มีความชันเป็นลบ2ความชันเป็นลบกราฟเอียงทำมุมป้านกับแกน x อ่ะประมาณนี้ละกันนี่เส้นตรง L นะมีความชันเป็นลบ2อ่ะเริ่ม จาก y หรือก็คือ fx เดี๋ยวก่อนเขียนตรงนี้ก่อน ความชันของเส้นตรง L เป็นลบ2นะครับ จาก fx เท่ากับลบ x กำลัง2บวก17แป๊บหนึ่งนะใครงงเปล่า ว่าทำไมพาราโบลารูปนี้ถึงวาดแล้วเป็นแบบนี้ จุดยอดอยู่ที่จุด0 17นะถ้างงเนี่ยอยู่ที่ว่าหนูจะมองเป็นพาราโบลาม.3 หรือพาราโบลาม.4 ถ้าพาราโบลาม.3 มันจะอยู่รูป y เท่ากับ ax กำลัง2บวก k ถ้าเป็นพาราโบลาม.4 นี่เรื่องใหญ่เลยครับ หนูต้องจัดเป็น x ลบ h กำลัง2 4cy ลบ k แล้วไปเทียบหา h หา k นะครับเพราะเรียนพาราโบลาม.4 แล้วเนี่ยหนูจะทิ้งพาราโบลาม.3 ไม่ได้นะลูกควรจะเอามาด้วย นะครับ แต่ถ้าไปจัดรูปจัดร่างก็ไม่ยากหรอกครับหา HK ลองไปจัดเองดูละกันจะเป็น0 17นะอ่ะเริ่มครับดิฟ ได้ลบ 2x ดิฟตัวเนี้ยคือความชันเส้นโค้ง แต่ ml นี่คือความชันเส้นสัมผัส หนูอย่าลืมนะครับ m โค้งมันเท่ากับ m ผัดนะลูก นะพี่พูดเสมอว่าความชันเส้นโค้งจะมีค่าเท่ากับความชันเส้นสัมผัสณจุดสัมผัส เพราะชั้นตรงนี้หนูก็จับลบ2เท่ากับลบ 2x ได้เลยเพราะความชันเส้นสัมผัสเป็นลบ2นี่ คือลบ2นะได้ x เป็น1แปลว่าที่จุดสัมผัสกัน ระหว่างเส้นโค้งกับเส้นสัมผัสตรงนั้นแหละ x เป็น1เก็ตไหมครับ นะ x เป็น1 y เป็นเท่าไหร่ก็ไอจุด x เท่ากับ1มันอยู่บนเส้นโค้ง y เท่ากับลบ x กำลัง2บวก17ถ้าหนูแทน x ด้วย1เข้าไปหนูก็ได้ y เป็น16ทันไหมครับ โจทย์บอกว่าพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยแกน x และแกน y และเส้นตรง L อ๋อแปลว่าถามพื้นที่สามเหลี่ยมรูปนี้ งั้นเดี๋ยวขอเวลาเดี๋ยว ขอหาสมการเส้นตรง L ก่อน เพราะตอนนี้องค์ประกอบครบ นะรู้จุดที่เส้นตรงผ่านแล้วรู้ความชันแล้ว แล้วก็มาเข้าสูตรนี้เลยครับ y ลบ y 1เท่ากับ m เปิดวงเล็บ x ลบ x 1ก็เป็น y ลบ16เท่ากับลบ2 x ลบ1ไม่ต้องไปจัดรูปก็ได้ลูก สักหน่อยสักหน่อย เพื่อความสวยงามเอาสักหน่อย นะ 2x บวก y ลบ18เท่ากับ0หนูอยากหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมก็อย่าไปคิดมากครับหาจุดตัดแกน x ให้ y เป็น0คิดในใจได้เลยตัดแกน x ที่จุด90หาจุดตัดแกน y ให้ x เป็น0ตัด y ที่จุด0 18นี่ครับ0 18นะพี่หนึ่งไม่ต้องแซงวิธีทำนะลูกนะ จบ พื้นที่สามเหลี่ยมก็เศษ1ส่วน2คูณ ฐานคูณสูง ฐานยาวเท่าไหร่ ฐานยาว9ถูกปะเพราะพิกัด ของจุดตัดแกน x เป็น90สูงเท่าไหร่สูง18นะเพราะจุดตัดแกน y เป็น0 18หนูก็แทนค่าเข้าไปเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง2 9 18 9 9ตอบ81ตารางหน่วยนั่นเอง พอได้ไหมครับเติมคำนะลูกนะ5คะแนนนะข้อหนึ่ง นะมีอยู่5ข้อ ข้อนี้ต้องถือว่าบางเบาบางเบานะไม่ยากเลย นะบางเบามากอ่ะผ่านไป